ถ่ายคลิปไม่ทันครับผม นี่ครับ เนี่ย เต็มคำครับ เพิ่งจะย้ายมาตรงนู้นเมื่อกี้ครับ ไม่ได้เปิดกล้องด้วยกะว่าตีไม้แรก ไม้ที่สองครับโดนเลยครับเนี่ยครับเต็มคำครับแม็กวันของนปุเราครับผมนปุไทยแลนด์ฟิชชิ่งครับ ใช้ค่อนข้างที่จะ จ่อยๆอยู่นะแต่ขอเก็บนะครับวันนี้ ผมคิดว่าไม่มีตัวครับ เนี่ยครับ ไซส์สวยๆนะครับ เต็มคำ ฝากด้วยครับกบยางแม็กวันของนปุไทยแลนด์ฟิชชิ่งครับผม action สวยๆเลยครับเต็มคำครับ เนี่ยครับมันเป็นหมายน้ำขุ่นๆครับผมคิดว่ามันไม่มีตัวครับ ไม้แรกยังไม่มีอาการไม้สองนี่กัดเลยครับผมโบ๊ะบะ เป็นแต้มครับผมวันนี้โอเคครับ จัดไป โอเคครับผมตามตัวกันอีกครับ ไม่คิดว่าจะมีตัวเลยครับตรงนี้มันเป็นน้ำแบบขุ่นๆครับผม ผมคิดว่าไม่มีตัวก็เลยไม่ได้อัดครับเมื่อกี้โอ้ต้องขออภัยด้วยครับผมขอโทษด้วยครับที่ไม่ได้เห็นช็อตกัดให้นาๆได้ชมครับผม เพราะว่าเนี่ยมันเป็นสภาพปล่อง น้ำ ตรงนี้ก็จะรกหน่อย นี่ปล่องหนึ่ง เดี๋ยวผมขอซ้ำตรงนี้ก่อนนะ เผื่อจะมี ไซส์เพิ่มครับผม หมายไม่ควรมองข้ามเลยครับหมายแบบนี้ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีตัวด้วยแหละ